กูจะไปตีสูงสุดหมื่นกว่าหมื่นเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง สิมาเบิ่งบ้านหลังใหม่เนาะค่ะ คือ นี่ก็สิแม่นห้องนอน อันนี้คือหลังใหม่ค่ะพี่น้อง ดีค่ะ อันนี้เป็นหน้าบ้าน เพิ่นทันได้เก็บของออกเนาะค่ะ สิย้ายอีกละติ คือย้ายดูแท้ แม่มันบ่ไหวหลังน่ะ มัน มื้อนี้ลาวก็โทรมาค่าบ้าน 6,000 อันนี้คือห้องน้ำ อุ้ย สวัสดีค่ะ หลังนี้ 1,500 พะนะ เออ หลังนี้ 1,500 ค่ะ แต่ว่าเพิ่นทันได้เก็บของออกให้ หลังบ้านก็สิเป็น เดือนหลังนี้ 1,500 แม่ นี่หลังบ้านก็สิมีหม่องเลี้ยงไก่ นี่บ้านเจ้าของเพิ่น นี่เจ้าของบ้านเพิ่น เพิ่น อยู่ทางวัดป่า ทางวัดป่า หมู่ 11 บ้านแพง นี่ก็สิมีหลังบ้าน หม่องเลี้ยงไก่ ก็สิ หลังนั้นมันบ่ไหวอะ เดือนละ 5-6,000 ส่ำเช่าซื้อบ้านได้เลย 1,500 1,500 หม่องทางวัดป่าติดกับวัดเลย อันนี้ก็สิเป็นทางขี่เข้ามาทางบ้าน แต่ว่าเป็นตาเย็นดีอยู่ มันมีกอไผ่ แต่ว่าเป็นตาฮ้อนแหม คือบ่ได้ไปอยู่โดมใหม่น้องเก๋ ขอจักห้อง บ่ล่ะค่ะ มันบ่เป็นอิสระ เพิ่นว่าถ้ามีคนมาอยู่เพิ่นก็สิทำความสะอาดให้ แต่ว่า ก็โออยู่ ก็โออยู่ แต่ว่าหลังคาแหม มีไวไฟพร้อมพี่น้อง พู้นน่ะ
เจ้าก็สิรับเงินเป็นพ่อเขามา แต่เจ้าเขาจะรู้ บอกไม่ให้
นี่ก็วัด
เออ
ทางเขาอยู่ เขาทางแขกเลยเลี้ยงไก่แม่อาก นี่ผู้เที่ยเพิ่นก็มาฝากไก่อยู่นี่ล่ะค่ะ เวลาเพิ่นไปลำเพิ่นก็เอาไก่มาฝากอยู่นี่ นี่ค่ะวัด วัดป่า พวกครูปอก็อยู่นี่ค่ะ บ่ไกลกัน พวกครูปอก็อยู่แล้วนี่ สวัสดีค่ะพี่มาเรีย ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ แต่ว่ามันแฮ่ง อัน มีเพดานซื่อๆ โอ้ย หม่องจอดรถนี่แหล้ว คาแคร์ก็อยู่นี่แหละ หม่องล้างรถ ไปไหนกัน เก๋มาดูบ้านใหม่ค่ะ นี่บ้านเช่าใหม่ ที่จริงมีเงินเฮ็ดเฮือนส่ำนี้ก็ได้เด้เนาะค่ะพี่น้อง ก็แต่มีพื้นที่ วางใด บ้านหลังใหม่คืออยู่วัด
ไปว่าไปบ้านเขา
ตลาดก่อน ถ้ามาจั่งใดนี่ เดือนเท่าใดก่อ
เอาเป็นปีรถเนี่ย เอาเป็นเดือนคัน ระเบียบเลย
เขาว่าเดือนเท่าไหร่ 1,500 ติ เดี๋ยวถ้าเขาว่าแล้ว อันนี้มึงไปหาเขาสิ มันก็เดี๋ยว
แล้วของเพิ่นดิบัดนี้
ของมันเก็บออกเบิด คันมาไม่อยู่
เออ แต่ของแต่ที่เขาว่าเขาเก็บออกให้
จ้ะ
มันบ่จำเป็นก็เอาไว้ให้นะ
จ้ะ
มันบ่ยากเลย
เจ้าของเพิ่นไปไสนี่
ไปเฮ็ดงานอยู่อุดร
โอ้
น้องสาวนี่ล่ะ เอามื้อนี้สิมา อุ้มยามตาย ยาของตาย
อันนี้ก็ไอ้นี่ ไอ้บอด
เอาประมาณจักมื้อนี่
ฮะ
จักมื้อจะเมี้ยนได้นี่
เอามื้อเดียวก็เมี้ยนแล้วนี่ ไม่รู้หยังไง
แล้วเฮามาดิ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ ประมาณ
ที่แรกเจ้ว่าสิมีคนมาเบิ่งเที่ยง ถ้าฮอดเที่ยงบ่มีคนมาก็เลยบ่มีหยังซื้อเลย เอาแต่โทรศัพท์ออกมาซื้อ
เอาผม
ฮะ
ผมอยู่ไม่อยู่
เออ
เจ้
ประมาณมื้อสองมื้อ
เออ เดี๋ยวอีกทำความสะอาดไว้ท่า
จ้า โอเค แต่ว่าหนุ่ยหม่องจอดรถนี่แหล้วความหมาย มันแดด
ไปเฮ็ดตัว ผาแสดง
เงินถึง บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเจ้าของบ้านเพิ่นมาเด้อ
บอกนี่ บอกมาสัญญาณด้วย
เดี๋ยวก็ได้ไปอยู่หลังใหญ่ดูแลย่าดอก ค่ะ หนูเอ็ดคือบ่ใส่เสื้อ เปิดสายตาเนี่ย
นักเลงเนาะ นักเลงบ้านหน่อยเนาะ
เข้าทางหนุ่มเอ็ดเลย หม่องเลี้ยงไก่หั่นนะ
น้องเราก็เลี้ยงไก่ ไอ้เราก็เลี้ยงไก่ ตีเงินหลายบาท
ข้างหลังเป็นตาเย็นดี เพราะว่ามันเป็นอันต้นไผ่ กอไผ่ มีปีผูกดีอยู่ แต่บ่มักตรงที่ว่าบ่มีอันอิหยังก่อ บ่มักตรงที่ว่ามันบ่มีฝ้า เพราะว่าขี้ฝุ่นหลาย มีไวไฟพร้อมค่ะ ถูกใจแขกละ เลี้ยงไก่ได้ ข้อยสิไปอยู่ยาม ข้อยสิไปอยู่ยามเจ้าไปลำ เออ มาอยู่แทนซะ มาเฝ้าเฮือนให้บ่ นี่
ไก่แม่สามตัวทีเดียวปืนยิงเอาไปว่า
อันนี้
เห็นไหมเนาะไก่แม่สามตัวเนาะ
แต่มันก็อยู่ไกลคนบ่
บ่ไกลไกลในเรื่องของชุมชนของเขาเจ้าเฮ็ด
เจ้าของบ่อยู่เขาอยู่จั่งใดบ่เนี่ย
เอ้าก็มันมีโอ้ยอีหมีกับลูกเขาอยู่หั่นเนาะไอ้น้อยก็ซ้ำอ้ายเนาะดีบ่ดียิงตัวอยู่บ้านทับหลังเด้อ
ถ้าอยู่ต้องไปบอกยายเจ้าของบ้านว่าเฮาจะย้ายย้ายเพราะว่าเฮาวางก่อนนั่นอันนี้ YouTube เจ้าของอะ
เออ
มัน YouTube แหม
เออ
ก็2 เดือนแล้วนี่ซื้อหรือเช่าเช่าค่ะ แม่อยู่โรงซ้อมเด้บ่ได้อยู่บ้าน ไปตลาดหมุนกระจกขึ้นเนี่ยเปิดแอร์นะ
คุณไม่ได้ไอ้คนไอ้ส่งไปเห็นไหมแล้วผู้ใดบอกนี่เจ้าของติ
เออ รับคนใส่บ่น้องเก๋พะนะโอ้ย มียายมีจักห้อง มีห้องเดียว มีห้องเดียว แล้วก็มีห้องโล่ง แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็มีหลังบ้าน เดี๋ยวสิพาทททมาทำความสะอาดกะมันกะพออยู่อยู่หาว่าเป็นหลัง แต่ว่าหม้องหั้นมันก็แพงเกินเนาะ5-6,000ก็ส่ำเช่าซื้อ
ส่วนบ้านนอกเขาแพงคักนี่
แต่มันจะไกลเวลามาซ้อมนี่ล่ะ
อู้ยยังก็บ้านเดียวกันอยู่ไหม
สวัสดี700คนดูค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปตลาดนัดค่ะพี่น้องซื้อหยังกินเนี่ยไปกินนำแม่บ่ซื้อสำเร็จหรือซื้อไปเฮ็ดเอง
แล้วแต่ไงวะ
มันก็ดีอยู่เนาะ 1,500 ได้เป็นหลัง
ขายไก่หอยเงินขึ้นมา 200 เจ้าของเอาไป 500
สิเป็นหยัง สิบ่ไปนำกันน่ะบ่
เขาสิไปใช้หนี้ 200 เนี่ย เงินวัน 360 บาท เจ้าไปใช้เลย
6,000 มันก็แพงเกินน้องเก๋ แม่นค่ะ แพงเกิน หลังนี้ค่าเช่า 1,500 ค่ะ ว่าย้ายแต่ละเทื่อนี่บ่แม่นน้อยๆ เด้ของ แต่ว่าจักรถ เอารถหยังมาแก่บัดนี้
เอาเพิ่น
เขาขนของลงแล้วบ่ มันสูงแล้ว ยายชวนแขกมาเบิ่งระเบียบบ่ มื้อแลงอยู่โรงเหล้ามิตรภาพ โอ้ย แต่มื้อคืนก็บ่ได้ไปอยู่ เขาเก็บของหมดแล้วบ่ โอ้ นั่นแท้ ย้ายบ้านอีกแล้วบ่ แม่นค่ะ อ้ายเคน มันบ่ไหวแหม มัน 5-6 พัน เก๋ก็เลยหาหม่องใหม่ เดี๋ยวของลังซุมนั้นเก๋ก็สิขนเมือบ้านอยู่ มันเกะกะ
เมียยังเมียไปคนไปคนมาอีกเขา
ซุมนั่นแหม ซุมลังอยู่นั่นน่ะ
เห็นบ่ใช่กัน
อุปกรณ์ขายของแหม
บ่ไปดอก บ่ไปดอก
ลงบ่นี่
ลงบ่
บ่มีเงินหน่อย บ่ ไปใส่เด้ ไปพร้อมกัน
ว่าจะไปใส่เพิ่นนี่
โอ้ย สิขับไปไสเดี๋ยวนี้ เราก็กลับไปกลับมา
โทรศัพท์มีอยู่ก็โทรบอกกันตัว
ก็ฮู้ว่าสิมาอยู่ไปยังไง โอ้ย บ้านเช่าเดิมมันแพง มันบ่ได้เป็นหยังค่ะ ที่ว่าคนย้ายดู๋ว่าที่แรงมันบ่แม่นค่ะพี่น้อง คือมันแพง เดือนละ 5-6 พันเนาะ มันก็เลยอันนี้โพด มื้อนี้วันพระค่ะ
ขนมหวานจะไม่ปลีก ไม่ปลีกไป
เท่าใดค่ะ
40 จ้า
เราฝากไว้ก่อนได้ค่ะ
อย่าลืมเด้อ
เอาอะไรครับ ยังเหลืออีกถุงนะครับ ปลามีนะครับ ปลาก็ขายนะครับ 20 บาท
ค่ะ
ไอ้คนขาวแล้วนะ
ประหยัดกว่าหลังเก่าครึ่งต่อครึ่งเลย แม่นค่ะ มันแพงเกินไปอะนะ แต่ว่ามันก็สะดวกอยู่จ้ะ หม่องจอดรถจอดลามันก็ดี แต่ว่าหม่องนี้มันมีหม่องจอดรถคือว่าล่ะ มันไปกินเนาะบัดนี้เนาะ ทำอะไร ป่นปลาทูบ่ฮะ
นี่ครับ วันนี้พี่อ้วน เอาเลย ครับ 35 เลย เอาเลย 35 ขอบคุณครับ
เช่าบ้านหลังละพัน 1,500 นะ พอดีแค่นอน พี่น้อง ก็จะเปิดเพลงเดี๋ยวเกจะได้ปิดแล้วเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ เดี๋ยวจั่งคุยกันเนาะค่ะพี่น้อง เจอเพลงเพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ